นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องปัญหาการเทรดแปดประการที่มือใหม่ต้องพบเจอข้อความทวีตจาก Mark Minervini ได้เขียนข้อความไว้ว่าความผิดพลาดแปดประการที่เมื่อเริ่มต้นเทรดพึงตระหนักไว้คือ หนึ่ง ไล่ราคาหุ้นที่ไกลเกินกว่าจุดซื้อ สอง ไม่ตั้งจุดตัดขาดทุนอย่างแน่ชัดเมื่อมันยังขาดทุนพอประมาณอยู่ สาม ไม่ยอมขายในจุดที่กำไรจนกระทั่งราคาหุ้นย้อนกลับมาตรงจุดเดิม สี่ ไม่ปกป้องจุดตัดของเส้นค่าเฉลี่ยเพื่อที่จะรักษากำไรของหุ้นนั้น ห้า ต้องหนักแน่นเมื่อการเทรดนั้นไม่เป็นไปอย่างที่คิดไว้ หก ปล่อยใจให้สบายเมื่อการเทรดนั้นเข้ามือเรามากขึ้น เจ็ด ตกหลุมรักหุ้นที่เราเล่นและเชื่อมั่นตัวเลขที่เชื่อมโยงกับเรื่องราวต่างๆเวลาที่มันถึงขาลงแล้ว และ แปด ถือหุ้นผู้แพ้มากขึ้น ผมมีความเห็นด้วยในสิ่งที่แปดข้อนี้ในการให้เราเป็นมือใหม่ในการเทรดเนี่ยเราต้องประสบพบเจออย่างแน่นอนและโดยเฉพาะผมเองผมมีสิ่งหนึ่งที่ผมทำบ่อยมากๆนั่นก็คือเรามักจะถือหุ้นผู้แพ้อยู่เป็นประจำไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันต้องมีหนึ่งหุ้นในพอร์ตของเราแน่นอนที่มันเป็นหุ้นผู้แพ้หุ้นผู้แพ้ในความหมายก็คือมันไม่เคยดีดตลาดมันตามตลาดเขาแถมเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมันหลุดมานานแล้วแต่เราก็มีความมั่นใจบางครั้งเราถือเพิ่มถัวเพิ่มเพราะเรามีความเชื่อเสมอว่ามันจะขึ้นแน่ในอนาคตบางคนมีหนำซ้ำเนี่ยมีความเชื่อไปเลยว่ายังไงหุ้นตัวนี้ก็ต้องขึ้นแน่นอนฉันจะถือมันเพราะว่าฉันคิดว่าโอเคตอนแรกเข้าไปเทรดไม่ได้กำไรฉันก็ลงทุนไปเลยผมได้ยินแบบนี้มันหนาหูมากๆนั่นก็คือคนส่วนใหญ่ปรับกลยุทธ์ด้วยการที่เขาพยายามไม่ยอมรับความจริงและหลอกตัวเองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาทำในทุกๆวันเมื่อเราเรียนรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆเราก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่จะเรียนรู้ในชีวิตประจำวันนั่นก็คือเราไม่สามารถที่จะเข้าใจความจริงอะไรได้เลยนอกเสียจากเราแค่หลอกตัวเองไปวันๆว่าเรานั้นกำลังเป็นนักเทรดตัวยงสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเน้นย้ำตัวเองและตอบตัวเองให้ได้ว่าเราเป็นนักลงทุนหรือนักเทรดซึ่งสองทางนี้ไม่เหมือนกันเลยผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าปัญหาการเทรดก็คือการที่เราไม่รู้จักปัญหาและความเสี่ยงถ้าเรารู้จักสิ่งที่เราประสบพบเจอมามันจะแก้ไขได้ง่ายขึ้นถ้าเราลองเรียนรู้ในชีวิตประจำวันนั่นก็คือเราลองเรียนรู้ที่จะรู้จักสิ่งที่เราประสบพบเจอมันมากกว่านี้อย่างเช่นการที่เราเรียนรู้จากความเป็นจริงว่าสิ่งที่เรากำลังทำสิ่งที่เรากำลังเป็นมันเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการเทรดก็ตามหรือว่าเรื่องใดก็ตามแต่เราต้องนำมาประยุกต์ใช้ทั้งหมดทั้งสิ้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราเรียนรู้จากความเป็นจริงมากน้อยเพียงใด ให้เราเข้าใจมันหรือเปล่าว่าสิ่งที่มันเป็นในทุกๆวันนี้มันก่อเกิดประโยชน์อะไรบ้างหรือโทษอะไรบ้างการเรียนรู้นั้นไม่มีวันจบสิ้นมันเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งการเทรดนั้นมันก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตที่ถ้าเกิดสมมติคุณเป็นนักเทรดหรือนักลงทุนคุณก็ต้องเรียนรู้ทุกวี่ทุกวันความผิดพลาดเอ่ยการขาดทุนเอ่ยสิ่งเหล่านี้เราต้องเรียนรู้เป็นประจำผมอยากเน้นย้ำในจุดที่กำไรหรือในจุดที่มันเป็นตลาดขาขึ้นเพราะสิ่งเหล่านี้จะหลอกเราและลวงเราไปว่าเรามีความเก่งกาจสามารถอย่างยิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราอาจจะโดนลวงเป็นภาพลวงตาในชีวิตของเราให้เราไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างแท้จริงเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณต้องมีระบบที่ชัดเจนก่อนคุณถึงจะมีกำไรที่แท้จริงกลับคืนมาได้แปดข้อที่เราควรพึงระวังก็เป็นเพียงแค่แง่มุมหนึ่งของการเทรดซึ่งการเป็นนักเทรดที่ดีได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันอาศัยประสบการณ์เมื่อประสบการณ์นั้นมาเป็นตัวเน้นย้ำว่าเราต้องเรียนรู้ในชีวิตประจำวันอย่างน้อยที่สุดในชีวิตเราควรเรียนรู้ว่าวันนี้เราควรทำอะไรมากที่สุดสิ่งที่เราเรียนรู้ในชีวิตกับสิ่งที่เรานึกตรึกคิดแล้วก็ปรุงแต่งไป อาจจะไม่ได้สอดคล้องอะไรในชีวิตประจำวันเราเลยด้วยซ้ำแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้เรียนรู้ว่ามันอาจจะมีข้อเก้าข้อสิบข้อสิบเอ็ดข้อสิบสองหรือมากกว่านั้นแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องเรียนรู้ไปกับมันผมไม่เคยที่จะหยุดที่พัฒนาการเรียนรู้และไม่เคยหยุดที่จะเล็งเห็นในการแก้ปัญหาในชีวิตเลยเพราะการแก้ไขปัญหาชีวิตและการเรียนรู้คือสองสิ่งที่สำคัญยิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้ทุกคนที่อยู่สายใดก็ตามเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่ต่อเนื่องอย่าลดละเลิกที่จะพัฒนาตัวเองอย่างเด็ดขาดถึงแม้คุณจะหยุดพัฒนาได้แต่ขอให้คุณทบทวนในสิ่งที่คุณเป็นไป ไม่ว่าจะเป็นการเทรดการใช้ชีวิตรวมไปถึงความสุขในชีวิตประจำวันสามสิ่งนี้แหละเป็นตัวประกอบที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น แล้วสิ่งที่มือใหม่มักจะเข้ามาในตลาดแล้วพบเจอนั่นคือคิดว่าราคาหุ้นเป็นสิ่งเดียวที่กำหนดมูลค่าของตัวบริษัทซึ่งในความเป็นจริงแล้วเส้นค่าเฉลี่ยคือตัวกำหนดนี่คือความเป็นจริงที่ผมเพิ่งเรียนรู้มาไม่นานนี้ว่าราคาหุ้นไม่ได้มีส่วนอะไรเลยหลายคนไปมองที่ราคามองว่าแพงหรือถูกบางคนเอาการลงทุนมาประเมินกับเส้นค่าเฉลี่ยซึ่งจริงแล้วคำตอบเนี่ยแบบชัดเจนเลยนั่นก็คือเส้นค่าเฉลี่ยเป็นตัวกำหนดทิศทางของราคาหุ้นนั้นๆไม่ใช่ตัวราคาด้วยตัวมันเองไม่ว่าเป็น Market Cap มูลค่าบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ตัวกำหนดมูลค่าบริษัทที่แท้จริงเพราะมูลค่าในตัวมันเองไม่มีอยู่แล้วในการเทรดถ้าเกิดสมมติคุณมาสายเทรดคุณต้องดูเส้นค่าเฉลี่ยเป็นหลักยึด volume ยึดเส้นค่าเฉลี่ยและยึดสิ่งที่คุณเห็นใน indicator ดัชนีชี้วัดต่างๆในสิ่งที่คุณตั้งไว้เมื่อนั้นคุณก็จะสามารถมองเห็นและเล็งเห็นว่าคุณจะเข้าตอนไหนออกตอนไหนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดการออกแบบระบบให้ชัดเจนเป็นสิ่งที่ทำให้นักเทรดมีจุดตัดขาดทุนที่ละเอียดถ้าไม่มีระบบแสดงว่ามีจุดเข้าหรือจุดออกน่าจะเป็นปัญหาในระยะยาวตามมา ถ้าเกิดสมมติเราไม่อยากมีปัญหาระยะยาวตามมาเราก็แค่ไม่ต้องทำสิ่งที่มันผิดพลาดต่อเนื่องไปเรื่อยๆนั่นคือหน้าที่ของเราที่เราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดให้มันเป็นความสำเร็จแต่ถ้าเกิดสมมติเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดเป็นความสำเร็จได้มันก็จะเป็นความล้มเหลวต่อเนื่องไปเรื่อยๆบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็กลับมาย้อนถามตัวเองว่าหน้าที่ของเราทุกๆคนคืออะไรหน้าที่เรามีส่วนสำคัญต่อชีวิตประจำวันหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติมันไม่มีอะไรที่มันชัดแจ้งเลยเราก็แค่เรียนรู้และเข้าใจตัวเองเท่านั้นเองให้เวลากับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เล็งเห็นว่าบางครั้งเนี่ยเวลาอาจจะเป็นตัวเกลาประสบการณ์อาจจะยังไม่มากพอมันไม่ใช่ว่าทางนี้อาจจะยังไม่ใช่สำหรับชีวิตของเราผมเข้าใจดีว่าหลายๆคนอาจจะอยากมีอิสรภาพทางการเงินบางคนอาจจะอยากมีเวลาเป็นของตัวเองแต่การที่เราจะทำแบบนี้ได้ทั้งสองสิ่งทั้งเงินและเวลามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันต้องใช้การบ่มเพาะต้องมีความศรัทธาอย่างยิ่งและต้องมีความเชื่อมั่นว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องสูญเสียบางสิ่งเสียสละบางอย่างเพื่อบางสิ่งเสมอแล้วนี่แหละมันก็จะเป็นกลไกธรรมชาติให้เราเรียนรู้ว่าการเทรดที่ดีต้องเล่นแร่แปรธาตุอย่างยิ่งและ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือในเรื่องจิตวิทยาเป็นหลัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นคือระบบที่คุณต้องตั้งใจทำมันอย่างดีเยี่ยมนี่คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำตัวเองเสมอว่าระบบที่สำคัญที่สุดคือใจของเราเองที่เราจะต้องไม่แปรผันไม่ผกผันและต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่เส้นค่าเฉลี่ยนั้นบอกนั่นแหละจะเป็นกุญแจที่เปลี่ยนแปลงสรรพสิ่งเลยสุดท้ายนี้ทางนี้การเทรดเป็นทักษะที่จำเป็นในยุคสมัยนี้หากเราไม่ต้องการทำงานประจำรวมถึงอยากมีอิสรภาพทางการเงินพร้อมกันไปด้วยแต่เราก็ต้องตระหนักถึงความเสี่ยงของอาชีพนี้อย่าลืมเด็ดขาดว่าความเสี่ยงอาชีพนี้เป็นแกนหลักเป็นแก่นของชีวิตประจำวันว่าเราเลือกทางนี้ต่อไปได้อย่างไร อย่าเพียงสักแต่ว่าเห็นในสิ่งที่สวยงามของตลาดนี้แต่จงเห็นความเสี่ยงเห็นปัญหาเห็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นั่นก็คือตัวของเราเองนั่นก็คือภาวะตลาดรวมไปถึงภาวะมวลรวมแต่เราจงมาเล็งเห็นสิ่งที่เราควบคุมได้มากที่สุดก็คือตัวของเราเองอย่าพยายามไปควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และจงหันกลับมาหันหางเสือหันทิศเรือให้มันควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้จะดีกว่านี่แหละคือชีวิตที่ผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่อย่างน้อยที่สุดเราทำมันให้ดีที่สุดดีกว่าเราเลือกเฉพาะสิ่งที่เราเล็งเห็นแล้วว่าสิ่งนี้ทำได้แก้ได้และอะไรเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้หรือว่าปรับไม่ได้ก็ช่างมันปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นแล้ววันหนึ่งเราก็จะสามารถประสบความสำเร็จจากอาชีพอาชีพหนึ่งไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรขอให้คุณมุ่งมั่นและพัฒนาต่อยอดไปให้ได้นี่แหละคือแก่นของทุกๆอาชีพผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ